แอมพายแล้วล่ะ
พี่น้อง
สุกแลนโลกเมฆบัดนี้
พาเมฆมานี่เด้อบัดนี้ โตยืนเหี่ยวบาดนี้บ่ได้ถือส่งมาซ้ำเด้อบาดนี้
นี่ข้าล่อนี่อยู่เห็นแล้ว
โอ้ยเหี่ยว
เหี่ยว
แต่ว่า
แม่คือบอกอยู่ว่าถอด
เอาส่งมาหน้ามาหน่อยตัวหนึ่งส่งมาหน้านะ
คิงไปใส่ค่ะ
เพื่อน
คิงเอ้ยเอาส่งมาให้น้องใส่นะคิง
ใส่ก่อน
มาพี่น้องกินกระเปียก โอ้ยได้ทรงใหม่นี่เป็นอะไรนี่เป็นได้สุดเฮาสุดนี่งามบ่แม่ ใส่สบายดีแพ้กันนี่
แม่ของกระเปียก
ไปเปลี่ยนให้น้องไว้ไว้ไว้เห็นกล้องนี่เอาไปทางอื่นพุ่น
ก็คือไปหาหาที่มือจับ ไปเปียก
ลายอีหลีนี่35,000มักหลายๆมาเล่นน้ำอีแม่ก็น่าวะ มันก็กับหมากับแมวแหละเนาะพี่น้อง เป็นจักหน้อยแล้วก็พาลูกเมื่อ กระเปียกห่านนี่เซฟเด้อพ่อแม่พี่น้อง โอด เต็มถ้วยบักหลายๆ
บ่ว่าเนาะไปหาเงินไปหาเงิน มันยังมาขาดไผ่
แม่ เอาทิชชู่จะมาหน่อยเด้อแม่เด้อ
หาเงิน หาเงินหาเงินบ้าน อันนี้ ได้
อ่ะก็กินข้าวเช้านี่พี่น้องเพี้ยนเลย กินกระเปียกแทน
มันเช็คมันใช้เอา เช็ค เอาไปดู มาเด้อเขาอยู่นู่น โอ้ย มึงใจ งบประมาณเป็นพ่อ ยังแหละเนาะ ไปมึงใจเดินไปไป ไปไป เอาไปเอาได้ได้ได้ก็เป็น เอาได้ กูว่าง่ายกูแกเพื่อนกันทั้งมันลมไปยัง
เอา ลงค่ะ
เอาไปตากแล้วทิ้งเด้อตัวนั้นน่ะ ตากแดด ตากแดดหัวผม
กินหนาว กินหนาวเลยหมดเลยนะ อากาศเย็นหนาวเลย
ขี่รถมาแหมหน้าผากสิตาย ไปใส่กันนอก
ผมเรื่องมันจะเรื่องเขาว่านี่แหละเขาเป็นนั่นแหละว่าผมก็บ่ได้ว่าลองว่าเขาว่า เอาป้าผู้ไปเทนไว้นะ เอารถเนี่ย
แม่เจ้ากินข้าวกันยังแม่
2 โมงนาทีเอาก้อยเจ็บตีนมากัดถูกปะ
เดี๋ยวน้ำให้ เอาผู้ไปทีนะ โอ้ น้ำกินเนาะ ไปหาคนทำศพเนาะ เออ
ขึ้นไปเอาขนมไข่ลงมาให้แม่ก่อนหนึ่งสิให้ทุกวีกิน
เอาให้บอกแม่กินนะ
เอาลงมาหมดสอง
เอาขึ้นกล่อมเรือ หากว่ามันแล้วเหรอ
มันก็ไม่ได้แล้วก็แล้วแล้วอาจจะไปสุกก็ไปสุกได้เชิมไปเชิมมัน หยุดก็จะเลยไปใส่งาน
เห็ดผาคอกมันใส่มาจากตักขี้คือนั่นขี้แกบขี้ยังใส่ เห็ดอัดเลยนะ
เบิ้ง เบิ้งสิพี่ไหนอีเบิ้ง
แม่ใส่
เบิ้งเบิ้งไอ้สิ
กินแล้วว่าเขาคือปิ้งเอาสี่หมอกสี่หมูคือปิ้งกิน กินกับหยัง
กินกับปิ้งหมูแหละ
ทอดหมูหันบ่
ขึ้นบาทเนี่ยขึ้น ขึ้น
เอาไม้ลงเตาแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ขึ้นสิข้ามไว้ได้บาทเนี่ย บ่ให้มันเงื้องักเงื้องัก
อันนี้เห็ดพ้าในนั่นแหละ แล้วก็ ขอขี้แกบในนางตักใส่ถังเอาไว้ฝุ่น
บ่นักบ่
เอาสินักเนี่ยบ่ว่าง่ายๆ
มันเบามันหนัก
ไอ้เช็ดท่านี่เนาะกันในว่าทอดออก
คนก็อยากขี่คักแล้วนะ
ไอ้เฮ็ดสลัก เวลาสิไปแก้ขี้แก้ไปพูดแล้วก็เอาไม้ชกเขาเฮ็ด เป็นผัก
ให้ทิ้งค่ะ มา
จักมันขึ้นเอาขนมชั่วโมงหนึ่งเหรอ ขนมหอยแล้วไปตู้ทางเขา
สิข้ามไว้ได้เบิ่งข้ามไว้จะเอาไปลงย่าง เวลาไปนี่แหละเวลามันอยู่จังซี่เล็กน้อย
เออเห็ดข้าวข้ามทั้งเถอะ
เออเล็กน้อยมักไปเหยียบแบบมาพ้นอยู่นี่ฮะพอดีละครั้งตึ้มเลยแหละ เออ มันมักขึ้นก็ขึ้นนะ
ที่เอาอันนั้นขวดนมในกระตาหามาใส่นมให้น้องเลยในมือมันน่ะ
ซื้ออย่างกินขนมนี่ซื้อมาให้เฉพาะซื้อกินเลยขนมนี่นะ นานนานนานเห็นบ่ มันแน่ มาถ่ายให้กิน มา
ครับเนี่ยอันนี้ก็
ขนมแกงก็ดีเท่านั้น เออมันเมื่อ อ่า เกลือเขาเกลือขนมไข่
นอน
พี่โป้ให้แม่กินหน่อยสิ ว้าวเอาลูกพี่ แม่ก็พูดเนาะ
เห็นมันนะบอก
ครับนะ
จ้าแท้ๆอยู่เพื่อนนี่ด่าผมเอามาเลยผม
มาฮะ
เดินไปอุ้มเอา มันมาบ่เป็น
มันกระจือเฮือนเนาะแม่เนาะ
บ่ไปเอามันน่ะมันบ่มามันติดอีน้ำตาล
มาอยู่นี่บักหึงหนึ่ง มันก็ยังจือเฮือนเนาะ
เดี๋ยวเขากัดมันเด็กมีมาน้ำทางมันกะมา
แม่กินบ่ลูกชิ้นนี่แม่
มักแท้ๆขนมไข่นะพี่น้องเอ้ยไปหันมานี่ก็แล่นหับอยากกินอันนี้แหละนี่
แม่ มา
ขนมไข่นี่แหละนี่
เมา
พ่อ กินหลาย
เมานี่แม่จงให้นี่
อันนี้เอาไว้ให้อัน ตะเบกนี่ ไว้ให้ตะเบกนี่ ไปร้านขวาเมกอ่ะลูก เอาแล้วมามาน้องไหม เอาแล้วมาดูไว้ มากินดิไว้
ตากแดดไว้บ่ส่งมันน่ะ
อันนี้อ่ะ มามา ได้ยินแล้วมาแล้วก็อยากขี่โล่แน่นั่นแหละนะ
แล้วมักเวลาไปมักสมมุติขึ้นแล้วปลาสุกแล่นแล้วจึงว่าเห็ดพาแม่น้ำแน่กันไม่ก่อนบริสุทธิ์เขาไปง่ายดอก
พอแล้ว พอแล้ว
ที่ว่าได้เรื่องเขาแก่ไปแก่แก่นั่นแก่นี่ไปแบบเขาได้จอดรถไปแบบปลาล่อ
พอแล้ว นู่น เขาก้อน
นอนได้เบิด
นี่ไป
เขาก้อนแล้วก้อน
ซบปักซับแน่
นอนนะเบิด
พอ
เออ แม่ดูบ่ได้เอาไปสู่ไปใช้ดอก
เออ
มันหนักนี้มือได้มือหนึ่งแก่อะไรแก่นี่ไป กันมือแล้ว
ใหญ่แท้ๆกับมันใหญ่แท้แท้ใหญ่แท้ๆกับมันใหญ่แท้แท้
พวกชีวิต
เพื่อนก็เห็นน้อยซะเนาะ
ใหญ่แท้แท้กับมันใหญ่แท้แท้
มันแบบมันของนิดหน่อย เห็นขึ้นไปลิ้นอะไร
นั่น แพงพี่น้องเอ้ยเลี้ยงสัตว์กับแพงไม่เห็นจะไดมันหูความ แพงเพิ่น
ขึ้นบาดขึ้นทางไหนมันต้องเงื้อมึงอย่าขึ้นทางล่างมันก็เงื้อ
พอเด้อบ่ให้กินได้นะว่าให้ตาเมฆนะ พอแล้วได้เอาพ่อบัดคำเดียว อ่ะลุกขึ้น
บ่ทันกินข้าวได้แม่ร้านเจ้านะแม่
เอา เอา คืออิ่มแล้วนางนี่คือบ่อยาก
กินแต่นม
น่ะเดี๋ยวจะอย่างนี้แล้วนี่ครับแม่ทางหลังหลังนี่มักไต่มา
พอ
ไต่มาที่มึงเงือบลงกับลงตื้มเลยแหละ
งานน้ำแม่เนี่ย
กันมึงเบิดนะแม่
พอแล้วพอแล้วบ่ต้องงานนะแม่ให้ได้คายให้ลูกได้เบิ่งว่าฮะความแพงลูกนะ ลูกงานในปากก็คายลูกกินซะ ความผลแพงนะ น้ำแน่ ลูกก็ญาติกินในปากแม่บัดนี้แหละคือกันกับคนน่ะแล้วเห็น
กันเบิดนะแม่เอ้ย
แม่ยำยังยำยังก็เอามือจก
ขึ้นขึ้นขึ้นนั่นได้ขึ้นแล้ว
ลูกก็คือกันไม่ได้อยากกินคายลูกกินซะ
บอก
นี่คือกัน
ไฟแบบนี้ ไฟเบิ่ง
คายลูกกินแพงลูกเฮ็ดได้แพงลูกแพงลูกแพงลูก นั่งจอย นั่งขี่จอย
หันแล้วมันจังจ่อยเนาะ
นั่งขี่จอย
หน่อไม้บ่มีบ่แกงหน่อไม้กินได้แม่ตอนบ่ายนี่
บ่มีหน่อไม้นะ
หันเด้ป่งอยู่หันเด้
เออก็เห็นหน่อเดียวหันแบบปุ่งค่ะ
โอ้ยกันว่าอยากทำอะไรแกงฮะอ่านก็ได้เลย
หน่อเดียว หยุดก่อนที
พูดนั่นเลย
แกงหน่อไม้กินได้อยากกินแกงหน่อไม้
นอมันก็มี
อะไรนะทีสาม
หน่อไม้เฮือนเฮามันอันน่ะเบิดแหละ เฮาก็แกงดุอยู่
แม่นมหน่อยไหม แกะจะขวด
หาหน่อไม้มาแกงก่อน พอได้แกงอยู่บ่เบิดจากถ้วยสองถ้วยนี่
โอ้ยมันก็สิได้แล้วมีนอมียังมันอยู่ว่ะอันนี้
มาเบิ่งละแกงกินนี่ เขาก็ยากอยู่
นอมันว่าน่ะนอมันอะไรดีนะ บ่ได้หวดน้ำใช่มันจึงหักซับคือมันอยากแข็งเบิ่ง
แม่มาเอาแม่ลูกชิ้นนี่แม่ เมื่อแต่เช้าไทยบาวัน
ครับกูขึ้นมาว่าสิถามวิธีก่อนนะอยู่
เมื่อแหละติ
น่าเลย อยากเมื่อแต่เช้าก็แล้วเขาโอ้ยกินข้าวซะก่อนจังเมื่อเขาว่า
ผลึกเนาะ
ข้าวเช้าฉันมีลูกน้อย
บ่เช้าแล้วจังก็จักโมงมื้อ8 โมง9โมง
เมื่อยามได้กับเมื่อกว่า เล็กน้อยเขาใหญ่เบิดแล้วหรือเปล่า
เข้าไปได้แล้วมื้อ8 9 โมง แม่เปิดน้ำด้วยแม่ สินะมัน เวลาเขาพูดครับ
ตอนแรกจะเมื่อกะบ่
เปิดจริง
เอาพี่น้องคลิปนี้ไปก่อนเด้อเพียงเด้อ ขอบมกขอบใจเขามารับชมติดตามช่องอ้นใหญ่เลยจ้า ลาไปก่อน บ๊ายบาย
น่ะตุ้มผ้า นอนตุ้มผ้าบ่
เออ กินนมนอนตุ้มผ้าแล้ว
เออ นอนตุ้มผ้าหนาวแล้ววันนี้กิน